ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ แล้วก็ หวยออมสินนะครับ ของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้นะครับ ก็ ฝากคำเตือนไว้ให้เพื่อนๆก่อนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ย้ำเสมอนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวัน นะครับ ก่อนไปดูแนวทางของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า กันนะครับ เรามาสรุปผลของ อ่าวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ กันก่อนนะครับ ก็สำหรับ รัฐบาลไทยนะครับ ผมให้เด่นไปที่ สาม และก็ สี่ นะครับ ฟันไปที่ สาม นะครับ ผลนะครับ ศูนย์ หก แปด สาม หก นะครับก็เข้ามาที่ สาม หลักสิบล่างนะครับ แล้วก็ส่วนเด่น สาม ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็มาที่ ศูนย์ หลักร้อยนะครับ แล้วก็ สาม หลักสิบล่างนะครับ ก็ในส่วนของ สาม นะครับ ก็ชนกับตัวเด่นนะครับ เด่น สาม ตัวมา หนึ่ง สอง ตัวกับเด่น สอง ตัวนะครับ ชนกันแล้วก็มาที่หลักสิบล่างเลยนะครับ สำหรับ ผลหวยออมสินนะครับ ผมให้ไปที่ สี่ กับ ห้า นะครับ ผลนะครับ หก เก้า หก ศูนย์ สอง นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่น สาม ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัว ห้า แปด หนึ่ง ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับหวยออมสินนะครับ เดี๋ยวเรามาตามรอลุ้นของงวดวันที่ สิบเจ็ด กันต่อดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รัฐบาลไทยเลยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับของ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ผมคำนวณในที่เด่นนะครับ สอง และก็ สาม นะครับ ผมฟันไปให้ที่ สาม นะครับ ในส่วนของคู่ สอง นะครับ ก็จะได้ที่ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด นะครับ จุดคู่ สาม ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะได้ที่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด แล้วก็ สาม แปด นะครับ ชุดสามตัวนะครับ เจ็ด สาม แปด แปด สาม หนึ่ง แล้วก็แปด สาม แปดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับคำนวณได้ที่ห้า หนึ่ง และก็แปดนะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่สาม หนึ่งนะครับ แล้วก็สาม แปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่เจ็ด สาม แปดนะครับแล้วก็ ให้อีกชุดหนึ่งคือแปด สาม แปดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ หวยออมสินกันเลยนะครับ ในส่วนของหวยออมสินนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สี่ แล้วก็ห้านะครับผมฟันไปให้ที่ห้านะครับ ชุดคู่สี่นะครับก็จะได้ที่สี่ ศูนย์ สี่ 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 หกแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ ชุดคู่ห้าก็จะได้ที่ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หกแล้วก็ห้า เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวนะครับ คำนวณได้ที่สี่ ห้า สี่นะครับแล้วก็ห้า ห้า สี่ แล้วก็แปด ห้า ศูนย์นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับได้ที่หนึ่ง แปด แล้วก็ห้านะครับ สำหรับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ห้า ศูนย์นะครับแล้วก็ห้า สี่นะครับ ชุดสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ห้า ห้า สี่นะครับแล้วก็แปด ห้า ศูนย์นะครับ ก็ในส่วนของตัวเด่นสองตัวนะครับสี่กับห้านะครับก็ชนกันที่ห้ากับเด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับ ว่าห้าจะมากันหรือเปล่านะครับสำหรับ ตัวเด่นของหวยออมสินนะครับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวในส่วนของหวยออมสินผมชอบที่ ชุดห้าสี่นะครับ แล้วก็เบิ้ลนะครับ แล้วก็ในส่วนของหวยออมสินนะครับให้ระวังเบิ้ลหามกันไว้ด้วยนะครับ มีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ หวยออมสินนะครับ ก็สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็หวยออมสินนะครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับงวด วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้านะครับ ก็ขอให้แนวทางเดินต่อแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับ ถ้า ถูกใจกับแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็เฮงๆรวยๆใน วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า กันนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเฮงๆรวยๆกันและ เฮงๆรวยๆกันนะครับ กันทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ